สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับทางช่องพระแอบพุทธคุณดีครับ วันนี้ทางช่องพระแอบพุทธคุณดี มีวัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดาถาวโรนะครับ วัดกลางชูศรีเจริญสุขนะครับ มานำเสนอนะครับ รุ่นนี้เป็นเรียกวัดกันว่าเหรียญข้างบัวนะครับ คือผมจะขอกล่าวหน่อยนะครับว่าหลวงปู่บุดดาถาวโรเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่มีปฏิปทาดีนะครับ ท่านแสวงหาในโมกขธรรมนะครับ ท่านได้ตั้งแต่บทพรรษาแรกท่านก็ได้เดินจาริกธุดงค์ไปนะครับ ในป่านะครับทางฝั่งลาวนะครับ ในระหว่างที่ท่านไปนะครับ ท่านก็ไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยและฝั่งลาวเนี่ย ท่านก็ได้ไปเจอพระเกจิคณาจารย์นะครับ อย่างเช่นสายสายวัดป่าก็มีพวกหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ แล้วก็มีพระสุพรหมยานวัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง หลวงพ่อปานวัดบางลำโพ ท่านก็ตอนไปธุดงค์ก็ได้เจอนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นต้นนะครับ ถือว่าท่านเป็นพระที่มีปฏิปทาดีนะครับ แต่แปลกที่ว่าวัตถุมงคลของท่านไม่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ หลวงปู่บุดดานี้ก็ไม่ได้สอนให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ขวนขวายในการสะสมวัตถุมงคลด้วยนะครับ หลวงปู่บุดดาก็สร้างมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้ผมจะมาให้ดูครับเหรียญรุ่นนี้ครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ราคาเป็นพันนะเดี๋ยวผมให้ดูครับเหรียญรุ่นนี้ ข้างบัวผมเห็นว่าศิลปะสวยนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงครับ อยู่ที่หลักร้อย ต้นๆถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ เมื่อก่อนเป็นพันนะ ให้ดูให้ดูแต่ละซอกนะครับ นี่คือคือยันของปู่บุดดาเนี่ยเป็นนี่ครับ ด้านหลังจะเป็นยันตัวนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ตอนนี้ราคาลงลงเยอะเลยครับ ด้วยผมว่าหลวงปู่บุดดานี่ก็ถือว่าเป็นพระอริยะนะฮะ อริยสงฆ์นะฮะที่มีครบเครื่องนะครับ ทั้งปฏิปทาที่ดีได้มีหลักธรรมคำสอนให้ลูกศิษย์นะครับ เป็นเกจิคณาจารย์ที่ลูกศิษย์สามารถระลึกถึงและกราบไหว้อย่างสนิทใจเลยอีกรูปหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นอริยสงฆ์แห่งประเทศไทยเราเลยครับ วัดกลางชูศรีเจริญสุขนี่อยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ และหลวงปู่เย็นก็ก็เคยไป สร้างวัตถุมงคลไว้ที่วัดท่านเหมือนกันนะครับหลวงปู่เย็นก็คือเป็นพระสายชัยนาทนะครับ เป็นสายหลวงพ่อกวยนะครับ วัดห่างจากวัดหลวงปู่เย็นหลวงพ่อกวยไม่ไกลมากนะครับไปเส้นทางเดียวกันเลยนะครับ จะเลยวัดหลวงพ่อกวยกับวัดหลวงปู่เย็นไปสักประมาณ ถึงห้าโลหรือสิบโลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับ นี่ครับให้ดูอีกทีหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับในในการสะสมแล้วแบบมี เขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับพุทธศิลป์ที่ดีนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับในวัตถุมงคลนะครับ ในราคาถูกๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอานำลงไว้ใน ในเพจ พระพระเครื่องแอบพุทธคุณดีนะครับใน เอฟ บี นะครับ และผมก็ยังมีช่อง TikTok ด้วยนะครับที่ ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วผมก็มีประวัติย่อๆนะครับของหลวงปู่บุตรดานะครับ ลงไว้ที่ใน คลิปช็อตไว้นะครับจากของ YouTube นะครับก็ฝากเข้าไปชมไปฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ